เจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ อยู่
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ยังไม่พรีวันหยุด เกือบพูดว่าพรีวันหยุดแล้วนะ เร็วขึ้นเรื่อยๆแล้ว
รีบรีบ
รีบไปไหนก่อน
อืม
ทำไมรีบจังอะ
อืม
ชีวิตทำงานดีใช่ไหม
ครับ
ถึงรีบจะหยุดขนาดนี้
อืมอืม
หรือรู้สึกเหนื่อย เละหรือว่าวันนี้มันยังไง หรือวันนี้ไม่มีสมอง
อืม
เป็นไปได้ไหม วันนี้ไม่มีสติดีกว่า
อาๆ
สมองอะน่าจะมี
อืม
สติอยู่ไหนก่อน
อืม
ถูกปะ
ครับ
นะคะสวัสดีวันพฤหัสกับคุณผู้ฟังวันคงที่แบบวันคงเลยล่ะยังคงเป็นวันที่ทำงานของคนจำนวนมากอยู่ เพราะว่าเราก็คือ เรียกว่าเป็นคนที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะเนาะ
ครับ
บางคนก็จะมีทำเสาร์อาทิตย์แตกต่างกันไปลดหย่อนกันไปมากขึ้นน้อยลง หรือบางคนก็ใช้วันหยุดที่แตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่วันนี้เราจะเรียกมันว่าวันทำงานวันธรรมดา
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ อากาศอาจจะมี AQI ที่สูงๆต่ำๆแต่ต้องยินดีกับคุณผู้ฟังตอนเช้าด้วยนะคะ บางคนที่ติดตามเช็ค AQI ก่อนออกจากบ้าน สักช่วง 6 โมงกว่าจะ 7 โมง มีโอกาสได้เดินถอดหน้ากากได้อย่างเต็มภาคภูมิใจในเขตกรุงเทพนะ
ครับ อือฮึ
เราไม่นับภาคเหนือนะ
ครับ
ถ้าภาคเหนือนั่น
อืมแย่จังแย่
เมื่อเช้ามันมีตัวเลขที่งงอยู่13 13เลยนะ 1357อะ
อือฮึ อืม
กับอีกอันหนึ่ง5395อะไรสมมุติอะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงขึ้น 1,300
อืม
มันไม่น่าเป็นไปได้ป่ะ
อืม
คือ 1,300นี่เครื่อง AQI แทบระเบิดอะ
ใช่
มันไม่น่าขึ้นได้อะไรเงี้ยก็เลยแต่แบบแต่กรุงเทพมีจังหวะหนึ่งที่เขียวนะคะก็เลยรู้สึกตัวเองอะคุณผู้ฟังต้องบอกเลยว่าเราก็คงหวบอากาศเหมือนกันเราก็หวยอากาศพี่ขวงว่าไหม
ครับ
ถ้าคุณเห็นเขียวคุณถอดหน้ากากไหม
ชอบ
ถอดเลยป่ะ
อือฮึ
คือถอดทันทีที่ถอดได้เลยนะ
ครับ
อ้อมเชื่อว่าก็มีคนเผยแบบเขาเรียกว่า ยอมเผยหน้าตัวเอง ออกจากหน้ากากจากที่หวงตัวกันมานานเมื่อเช้าปลดเปลื้องกันเลยทีเดียวแต่ก็ได้แป๊บหนึ่งพอสักพักมันก็กลับมาเหลืองอีกนะคะแต่อย่างน้อย
ครับ อือฮึ อืม
ถ้าร่างกายเราได้นอนเต็มที่กินอิ่มนอนหลับอากาศดีคุณผู้ฟังพี่ขวงคิดว่าเราจะเป็นยังไง
อืมเออนะมันอะไรโดยรวมมันก็ดีไปหมดอะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
อืม
คือมันจะรู้สึกแบบวันนี้ดีจังอะไรอย่างนี้เนาะก็เรียกได้ว่าค่อยๆเผชิญกันไปค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปมองตัวเลขของไม่ใช่ตัวเลข
อืม
AQI นะตัวเลข AQI อ่ะต้องมองเพราะมันมีผลกับร่างกายไม่ต้องไปมองตัวเลขนี่มะ
อืม
อุณหภูมิ
ครับ
เพราะถ้ามองตัวเลขอุณหภูมิ
โอ้โฮนึกว่าซ้อมตกนรก
โอ้ยอย่างนั้นยังห่างอีกเยอะกว่า
อืมครับ
ถ้าคุณคิดว่านี่คือซ้อมตกนรกบอกได้เลยว่านี่ยังไม่ถึงผิวหนังชั้นนอกเลย
ครับ อือฮึ
ที่ทำไว้ทั้งหมดในช่วงอายุเนี้ย ถ้าลงไปคิดว่าน่าจะหลอมละลายภายในเสี้ยววิอะ
อือฮึ
นะคะคือเมื่อวานคุณผู้ฟังบ่นว่าร้อนใช่ป่ะแล้วเมื่อเช้าจัดรายการกับคุณอ่านก็มีคนบอกว่าร้อน นี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่รู้ป่ะ
อือฮึ
วันนี้ก็เลยนั่งดูอ๋อ31มันก็ไม่ได้เยอะนะแต่ทำไมเรา feel ร้อนล่ะ
อืม
คุณผู้ฟังทำไมเราถึง feel ร้อนแล้วนี่ยังไม่ถึงที่สุดนะจ๊ะซึ่งเขาคาดการณ์ว่าปีนี้จะแตะที่สูงสุดได้ถึง43
ใช่ครับ
คิดว่าสุกไหม
น่าจะเอาเรื่อง
น่าจะสุกเนาะ
อือฮึ
เนื้อตัวคุณฟังต้องทากันแดดนะ
อืม
อันนี้เตือนไว้ก่อนก่อนใดๆเลยต้องเตือนเรื่องทากันแดดปะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องทากันแดดเพราะว่า UV น่าจะสูงไหม
น่าจะสูงเอาเรื่อง
เพราะว่าแดดมาใสๆอย่างนี้ก็ยินดีด้วยกับสายแม่บ้านนะคะ
ครับ
ตากผ้าสบายผ้าจะหอมแดด
อืม
แต่ก็ต้องแลกเอาหอมแดดแต่มีฝุ่นถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรชีวิตมันต้อง happy ได้ในหลายๆจุดนะคะอ๋อนึกออกแล้วเมื่อเช้าอ่านข่าว แท็กซี่ที่ Airport คุณผู้ฟังเห็นเปล่าพี่กวงเห็นยัง
อือฮึ
ขึ้น ได้รับการชื่นชมจากต่างประเทศอะค่ะ
เหรอ
แท็กซี่จาก Airport ได้รับการชื่นชมค่ะว่าไม่กดมิเตอร์และชาร์จราคาขึ้น4 เท่า
เอาอีกแล้ว
ได้รับการชื่นชม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าใครพบเห็นแท็กซี่ที่ไม่กดมิเตอร์นะคะเขาให้เราแจ้งได้ มีหลักฐานแล้วแจ้งได้เลยเพราะ
อือฮึ
เขาจะได้เขาเรียกเลยนะ งดใบอนุญาตยึดใบอนุญาตแบบยกเลิกใบอนุญาตขับขี่
อืม
เฮ้ยถ้าทำได้จริง
เออถ้าทำได้จริง
ถ้าทำได้จริงแล้วไม่ตุกติกนะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าไม่ใช่งดแป๊บๆเมื่อมีคนแจ้งอีก3 เดือนมาเอา
อืม
ต้องขู่ไม่ใช่ขู่ให้กลัวเขาเรียกทำจริงเพื่อให้กลัว ให้กลัวที่จะทำไม่ดี
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
คือเรียกจากคุณฟังลองคิดนะเล่นๆเรียกจากสุวรรณภูมิ
อืม
ไปใจกลางเมืองเลสเซว่าอนุสาวรีย์ก็ได้
อืม
สยามก็ได้
อืม
อยู่ในราวๆ 1,200 ถึง 1,500
บ้า
ไม่บ้าเมื่อเช้าฉันก็พูดคำนี้เมื่อเช้าก็พูดอย่างนี้เลยค่ะคุณฟังบ้าบอ
อืม
1,200 ถึง 1,500 ค่าอะไรวะ
อะไรนักหนา
ก็ใช่สิ
อืม
เนี่ยคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จ้องจะจับผิดเขา
อืม
พี่แท็กซี่คะถ้าได้ยินอยู่ฮัลโหล1 2 3ไม่ได้จะจับผิดนะคะ แต่ถ้าพี่แท็กซี่ทำถูก มันจะไม่มีปัญหาเลยแล้วอ้อมเชื่อว่าแท็กซี่ที่ดีมีอีกเยอะ
ใช่ครับ เยอะแยะเลยอืม
พี่แท็กซี่ที่ไม่น่ารักอย่าทำให้คนที่เขาดีเนี่ย
ใช่
ต้องมาซวยป่ะพี่
ถูกต้อง
แทนที่จะมีรายได้นักท่องเที่ยว
ใช่นักท่องเที่ยวเยอะด้วยช่วงนี้อืม
โอ้โหอย่างเยอะ
เยอะมาก
เยอะแบบซุปเปอร์เยอะอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าทำไม่น่ารักเลย
ๆอือฮึ
วิ่งรอบเยอะแต่ได้เงินไปเรื่อยๆดีกว่าพี่จะคิดว่าพี่จะกดรอบเดียวแต่พี่จะกลับไปเลย
ใช่ อืม
แล้วคนอื่นลำบาก
ใช่ครับ
มันแถวบ้านอีกนิดเดียวมันจะเฉียดความเห็นแก่ตัวแล้วนะ
อือฮึ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นะคะก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะก็นั่นแหละค่ะถ้าคุณผู้ฟังเห็นอะไรแบบนี้ก็สามารถส่งเรื่องได้ไม่ต้องส่งแบบอาฆาตแค้นแบบว่าแก้แค้นมัน
ครับ
แต่ส่งเพื่อ ตามความเป็นจริงแล้วเราไม่โกรธจะได้ไม่อึดอัดไปนะคะขอบคุณสำหรับข้อความอัปเดตที่บอกว่าวันนี้อ่านเจอมาว่าเป็นวันนี้จริงๆเหรอ
อืม
Puppy Day เหรอ
อือฮึ
จริงเหรอพี่กวง
เดี๋ยวขอเช็คนะครับ
เป็นวัน ลูกสุนัขแห่งชาติเหรอ น่ารักจังเลยงั้นถามคุณผู้ฟังดีกว่าถ้าคุณได้มีโอกาสเลี้ยงสัตว์ คุณ prefer จะเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงหมา เลี้ยงแมวตอบมาเลี้ยงหมาตอบมาเพราะอะไรพี่กวงเธอไม่ได้เลือกหรือเธอเลือก
จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเลี้ยงหมามากกว่า
มนุษย์หมาหรือมนุษย์แมว เธอเป็นมนุษย์หมาแต่สุดท้าย
อืม ใช่ สุดท้ายตอนนี้ก็เป็นมนุษย์แมว
เธอเป็นมนุษย์แมวใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าให้เธอเลือก
ผมก็ยังเลือกหมาอยู่
เห็นไหมเลี้ยงแมวแต่เลือกหมานะเลือกหมา 1คะแนน
อืมครับ อืม
สำหรับคุณผู้ฟัง คุณคิดว่าถ้าให้เลือกเลี้ยงจริงๆคุณอยากเลือกเลี้ยงน้องแมวหรือน้องหมา
EFM Shock News.